สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูผลไม้ในบ้านเลย ดกอัศจรรย์เลยค่ะทุกคน ดูนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ แท้จริงออกดอกหลายรอบเนาะ มันร่วง เพราะว่ามันแล้ง แถวนี้ เต็มเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้ย สะออนค่ะทุกคน นี่ ติดดินเลย นู่นน่ะ นู่นน่ะ เต็มเลย โอ้ย ใครชอบกินนะมาเอาเด้อนี่ ใส่รอยนกกินนั่น ร่วงลงมานี่ เต็มเลย นู่นน่ะ ข้างบน เอาลองซูมที่ เมื่อกี้ไม่ได้ซูมเด้อ ข้างล่างอะ ซูมดูข้างบน นู่นน่ะ ดกจริงๆ แหม แป๊บเดียวมันก็สุกหมด นู่นน่ะ ดูกิ่งมัน นู่นน่ะ เต็มเลย กินกับพริกเกลืออร่อยค่ะทุกคน กิ่งติดดินเลย ลูกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ลูกอย่างใหญ่เลย นี่ค่ะ ถ้ามันดองได้ดองไปแล้วเนาะ ร่วงเต็มเลย โอ้ย เต็มดินเนี่ย แต่ลูกใหญ่ๆ แต่ลูกงามๆ เลยค่ะทุกคน โอ้โห กินกับพริกเกลืออร่อยค่ะทุกคน โอ้ย สะออน นี่น่ะ ดูกิ่งนี่ สะออนกิ่งนี่ ดกมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดู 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 นี่น่ะ โอ้ย โอ้ย หล่นจ้อย เชอรี่ ปลูกหลายปีแล้วค่ะทุกคน ต้นใหญ่ก็ตัดออก ตัดออกเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย กลัว เอาหน่อไม้เสร็จแล้วนะนี่ เลยเก็บอันนี้พร้อมนี่ มะขามก็ดกค่ะทุกคน แต่ตอนนี้สะออนอันนี้อยู่ เชอรี่ โอ้ย เดี๋ยวมันก็ร่วงค่ะทุกคน มันสุกแล้วนะ แป๊บเดียวนะมันก็ร่วง ดกมากเลย อันนี้ติดดินเลยนะ เด็กน้อยไม่อยู่เนาะ เด็กน้อยไปโรงเรียนจะให้มาเก็บไปกิน นี่ค่ะทุกคน สะออน ร่วงหลายรอบแล้ว ตอนออกดอกน่ะ เพราะว่าปีที่แล้วน่ะ ออก คือมันเป็นดอกทุกปี เป็นลูกทุกปี เอ้ย ไม่ใช่ทุกปี เป็นลูกตลอด พอหมดชุดนี้ก็ขึ้นมาใหม่อีก แต่ปีนี้นะมันแล้งนะ เต็มเลย เห็นไหมคะทุกคน สะออนกับฉันไหม นี่ค่ะ งามงาม นี่ก็เพิ่งกวาดบ้านไปเนี่ย ไปเอาหน่อไม้หน้าบ้านมาเนี่ย คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย